สึกไปนะสนุกกว่านี้ มาทำอย่างนี้ได้เหรอไปเที่ยวจ้วงจาบโจมตีพุทธศาสนาพระพุทธรูปหมิ่นประมาทด้อยค่า ขึ้นมาก็เอาเลยโยมเนี่ยจะพูดธรรมะก็ไม่ได้พูดเลยเนี่ยขึ้นมาก็เอาเลยมันเนี่ย ผมจะพูดถึงเรื่องพระเครื่องซะหน่อยเถอะ ไปธุระเพิ่งกลับมาเนี่ยรีบๆมาเดี๋ยวกลัวไม่ทันโยมเนี่ย ถึงก็ขึ้นมาเลยโหอย่าโดนแบบพระธีระลองดูมานะ ลูกชายตัวจริงเขามาเผชิญข้างหน้ามามาข้างหลังแล้วก็ไปรอบ ตามภาษาชาวบ้านเรียกรอบกัดอะโยมเข้าใจป่ะเนี่ย เรียกรอบกัดฝากไปบอกด้วย เบียร์คนตื่นทำแล้วพวกอะ เที่ยวรอบกัดไปทั่วพระเพอะเขาไม่ได้มีอาวุธอะไร เขาว่าไปตามกฎหมายคุณพูดผิดเขาก็พูดแก้คุณไปคุณก็พูดไปดิ คุณก็พูดไปดิ พระพูดผิดอะไรคุณก็ว่าไป ถูกไหม ทำบ้านป่าเมืองเถื่อนไปได้ เนี่ยก็ใช้กำลังเป็นอะไรเนี่ย เขากลัวที่ไหนเล่ามีแต่คุณไปรอบกัดเขาพูดง่ายๆรอบกัดเขาคนนู้นนี้รอบกัดทนายธรรมราชก็ไปตบปากเขาไปรอบลองตรงๆกล้าไหมน่ะ ก็ไม่กล้าอ่ะ ลูกผู้ชายยังไงเล่าเป็นนุษย์ยังไงเที่ยวรอบกัดเขาพวกเพื่อไปรอบกัดเขาอยู่ได้ ฮะ ไม่อยากจะพูดเลยนะโยมแล้วก็เรื่องอื่นอีกโหเยอะแยะวันๆนึงเนี่ย ครับว่า เอ้า มาเร็วมาเลยเนี่ยรออยู่เนี่ย เฮ้ยเจอที่ไหนนัดมาดิทำคลิปมาใครเป็นคนท้า เดี๋ยวเดินไปหาเนี่ยเอามา ดีแต่ในโทรศัพท์นั่นเนี่ยแล้วก็รอบเล่นงานเขารอบกัดก็เรียกว่าพวกหมารอบกัดอะโยมเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เรียกหมารอบกัด คนดีๆมีการศึกษาเนี่ยเขาว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายคุณก็ว่าไปที่เขาพูดผิดพูดถูกคุณพูดไปเลย การใช้ความรุนแรงนี่มันดีตรงไหนนะ มันเหมาะมันควรนะเนี่ยมาพิมพ์ทำ กาเปล่าเนี่ยนัดมาเลยทำให้ใครอ่ะไหน กาเปล่าเนี่ยแสดงตัวตนไหนกล้าป่ะเนี่ยทำคลิปมาเลย นะ แล้วก็ว่าไปตามกฎหมายคำพูดกับพูดกันไปว่าไปที่ใครผิดใครถูกหมิ่นประมาทอะไรเรื่องไหนร้ายแรงอะไรก็ว่าไปตามกระบวนการมันมีไม่ใช่ก็ใช้กำลังเป็นยังไงใช้กำลัง คนที่เขามีการศึกษาแล้วคนในบ้านในเมืองคนประเสริฐแล้วเนี่ย คนดีๆเขาไม่ใช้กำลังหรอกเขาใช้กระบวนการของความถูกผิดของสังคมของกฎหมาย กระบวนการของศาล ใช่ไหมมันมีเนี่ยกฎหมายมันมี แล้วทำร้ายก็เนอะเดี๋ยวมาตรงๆนะ มาตรงมารอบรายงานเขาเนี่ย พระครูปฏิราชก็ไปข้างหลังไปถีบเขา ไปกัน3 คนเนี่ยนะ เก่งตรงไหนถามหน่อย เก่งตรงไหน คนดีหรือเปล่าเนี่ยคนดีตรงไหนถามหน่อยดีตรงไหน ไม่ดีเลย ฮะ ไม่มีอะไรที่แสดงบอกเป็นผู้กล้าเลย ไม่มีหรอก ในโซเชียลอะไรก็เที่ยวไปด่าไปว่าเขาทั่วไปหมด มีใครก็ไปด่าไปว่าพระตรงไหนก็พูดไปตามความเป็นจริงเนี่ยเขาพูดเนี่ยเขามีไปด่าไปเลยนะหาไปด่าเบียร์ ไปด่าตรงไหนไม่รู้โยม <laughs> ไปด่าตรงไหน เขาก็ว่าเขาก็ตักเตือนก็ต้องพูดดิเบียร์บิดเบือนคำสอนกล่าวตู่ใช่ไหม ต้องพูด มันไม่เป็นความจริงก็ต้องพูดดิ จะปล่อยไปได้ยังไงเล่าแล้วเด็กเยาวชนคนไม่รู้ทำไง เนี่ยพูด แต่ว่าผลประโยชน์แต่ตัวเองน่ะทำธุรกิจเนี่ย ขายเสื้อตอนนี้ก็อะไรมั่งหมวกกระเป๋า หนังสือพุทธวจนะ แก้วกระโถนอะไรโอ้โห ต่อไปก็จะมีอื่นอีกอ่ะอาจารย์พูดไม่ผิดไหมนะ ก็ไม่ผิด เป็นแนวทางทำหากินแล้วเอาพระครูบาอาจารย์พุทธศาสนามาทำงี้ได้เหรอ ฮะ มันถูกที่ไหนเล่าพอเขาออกมาเพื่อจะมายับยั้งมาแสดงความคิดเห็นมันก็โอ้ไปก้าวร้าวจะทำร้ายเขามั่งนู่นนี่นั่นอะไรสารพัด มันถูกเหรอฮะถามไหนโยมถูกอะ ชอบรุนแรงอ่ะเดี๋ยวเขาทำมันก็ทำมา บ้านเมืองไม่เราสัมละสายเหรอ ไม่วุ่นวายตายเลยสงสารตำรวจมาตำรวจอ่ะตำรวจทหารเขาก็มีงานการทำ ดูบ้างบ้านเมืองอะไรเป็นไรดูบ้างนี่ นะไม่ใช่ขึ้นมาก็เอาเลยจ้องแล้วกูจะหาเรื่องแล้ว ไม่ได้ฟังเหตุฟังผลเลย เนี่ยเขาถามว่าอาจารย์ผิดตรงไหนเขาก็ถามไม่พูดอ่ะก็พูดไปที่ ก็ชี้โทษไปผิดตรงนู้นตรงนี้ <laughs> ก็พูดไปที่อาจารย์สติก็ผิดตรงนั้นตรงนี้เนี่ยบอกเบียร์มาตัวตัวยี่ว่าวันเบียร์ตัวตัวแม่เวทีไหนก็ได้หรือราชดำเนินหรือเปล่าหรือเวทีไหนอ่ะ แต่โหนแสไม่ไปแล้ว โหนแสไม่ไปนะ ฮะเราดำเนินไหมลุมพินีหรือเปล่า ฮะ เอาเปล่าว่าถามเบียร์นี่ เอามา หรือเวทีไหนว่ามาเลยแต่โหนแสไม่ไปแล้ว เนี่ยถึงออกมาพูดเพราะพูดไม่หมดไงเขาไม่เปิดโอกาสพอจะพูดก็พูดเขาก็ดักเนี่ยแล้วทำไง ฮะถามโยมหน่อยสิ มาเปิดทำไมมากตัวตัวเบียร์เนี่ยแล้วก็ไปลงคลิป3 รุม 1 3 รุม 1 3 รุม 1ที่ไหน ฮะ3 รุม 1ที่ไหนถามหน่อยสิ ทีแรกก็2-2แล้วพี่หนุ่มน่ะดูพี่หนุ่มอ่ะพี่หนุ่มของกระแสน่ะถามว่าอยู่ข้างใครไปดูนี่น่ะ มีแต่คนบอกโหลำเอียงลำเอียงอ่ะแต่อาจารย์ก็บอกเฉยๆอย่างเขา นั่นน่ะกลับดูดิไม่ใช่ว่า3 รุม 1เลยนะดู โอ้ไปทำข่าวทำอะไรโอ้โหเยอะแยะหมดเลย3 รุม 1 3 รุม 1อะไรไม่รู้ทำกับพระเนี่ยไม่มีเมตตาพระเนี่ยเป็นโอ้โหพวกอันธพาลเป็นลุมอะไรเนี่ย นะ เนี่ยบนหน่อยพอขึ้นมาปั๊บเอาเลยนี่ดันมาช้าตั้ง5-6 นาทีนะเนี่ยไปกิจนิมนต์มันรีบมากเลยเนี่ย ก็บอกงานการมันเยอะ แต่พฤติกรรมเบียร์นั่นก็ไม่ไหวไม่ไหวไม่ได้จบแค่นี้แล้วนะ ปีใหม่แล้วรู้เรื่อง เนี่ยพาทิ้งมาวางก็อีกได้เนี่ยบอกให้หยุดก็ไม่หยุด ไปว่าท่านมหาอุเทน แต่ไม่เอ่ยชื่อนะ แต่ต้องพูดเหมือนไม่เอ่ยแต่ว่าบริบทอ่ะใครก็ต้องรู้ทั้งนั้นนะแน่ ว่าเป็นหมาไล่กัดจนกางเกงเขาขาดหมดแล้วโอ้โห ไอ้พูดเขาก็พูดนิดๆหน่อยเขาก็เตือนในความหวังดีผมไม่เลิกลาเลย เนี่ยแต่ว่าท่านพระมหาอุเทนอีกแล้ว ใครก็ต้องรู้พูดอย่างเงี้ยแล้วทำเสียง เลยทีเดียวเชียวเลยทีเดียวเชียวเงี้ย <laughs> แล้วอย่างเงี้ยทำไงเนี่ยถามหน่อยเลยทีเดียวเชียวเลยทีเดียวเชียว ไล่กัดกูจนกางเกงกูขาดหมดแล้ว แล้วพระอีกคนนึงกูอยากเจอชื่อ มาทำไมมาทำไม อ้าว ก็มาไปเพื่อให้รู้ไงว่าเบียร์พูดอยู่เนี่ยมันบิดเบือนกับตัวคำสอนพระพุทธเจ้า มันทำลายพุทธศาสนามันเป็นภัยร้ายแรงต่อประเทศชาติ ไปทำไมเราก็ไปแบบนี้แหละเอามาไปทีตัวตัวมา ถามเบียร์มาตัวตัวหาว่าลุม ไปประนีประนอมไปคุยกัน มันจะไปใช้ความก้าวร้าวทำไมเล่าก็มีเหตุผลก็ทำไปดิเอาบอกเอาสอนแข่งกับเบียร์ นะก็นี่เขาสอนอยู่นี่ไงแต่ว่าเอาคนมาเที่ยวทำในช่องเขาตรงช่องนี้อะไรไม่รู้ โอ้โหด่าเขามั่งไปทำไมเขาช่องเขาปิวมั่งอะไรต่ออะไร ไม่แย่หมด อ้าวเด็กดอนนอนดึกสาธุครับสาธุครับเด็กดอนดึกอ้าวบ่นหน่อยนึง บ่นหน่อยนะบ่นดีหรือว่าอะไรดีอะ มาถึงก็เอาเลยเนี่ยโอ้โหไม่เพิ่งมาเหนื่อยๆมาไปแต่เช้าเลยเนี่ยยุ่งไปหมด โยมก็ไปเยี่ยมโยมมั่งแล้วไปกิจนิมนต์ด้วยนะ กล้าเดี๋ยวเอาสิมา ข้างหลังกันนะเดิมโอ้ก็แน่ๆดีแต่รอบงานข้างหลังกันเนี่ย ข้างหน้าไม่กล้าหรอกพูดไปเดี๋ยวก็ว่ารุนแรงอีกใช่ไหมผู้ชายก็ไม่มาเล่นคนข้างหลังหรอกแล้วเขาก็ตัวต่อตัว ไม่มาลุมหรอกแล้วลุมพระอย่างกันพระปินเสาว่า3 รุม 1ไง อย่างนั้นของจริงเนี่ย แล้วสิ่งข้างหลังด้วยพระไม่มีอะไรเลยวงวุฒิไม่มีเลย แล้วท่านก็ไม่เคยไปทำร้ายใครเลยท่านพระครูประหลัดธีระไม่เคย เป็นไง อย่างนี้ลูกผู้ชายเหรอ แหม มาเทียนเขียนขู่ไม่กลัวนะเนี่ยฝากไว้ใครขู่มาก็พูดไปเนี่ยไม่ได้สนใจหรอกนะบอกให้จริง เอาเถอะรอบ แล้วอะไรรอบกัดเลย รอบกัดเขาข้างหลังเนี่ย มัน <coughs> เป็นอย่างนั้นไปไม่ลูกผู้ชายก็ต้องมาว่าไม่ซึ่งหน้า แล้วอย่างพระก็มีอะไรอ่ะอย่างอาจารย์นติก็มีอะไรไม่มีอะไรก็แจ๊ก็พูดไปเขามีเขาพูดเก่งก็พูดไปดิเบียร์พูดไปดิ ก็ไปจับดิเนี่ยเทศวันละชั่วโมงอ่ะบ่ายโมงถึง2 โมงเดี๋ยวก็จะเข้า TikTok ก็อีกว่า2 วันเนี่ย เดี๋ยวเข้า TikTok แล้วไปจับเลย ไหนพูดผิดก็เอาสิฟ้องสิเห็นว่าจะฟ้องอาจารย์สติคนแรกไง จะฟ้องเขาเรียกเชิญไก่ลิงดูเอาเลย เอามา ฟ้องก่อนปีใหม่เดี๋ยวปีหลังปีใหม่ก็ได้ฟ้องมั่งนะผัดกัน บอกฟ้องเป็นปาราชิกเอาที่ศึกก็โหสนุกกันเนี่ย แรงกว่าเดิมอีกถ้าศึกไปเนี่ยบอกให้ คำพูดกับแรงด้วย ฝากไปบอกเบียร์คนตื่นธรรม บอกไปเลยพวกด้วย เอามาอันมันตรงๆที่ลูกผู้ชายเนี่ย เห็นไหม บอกเลยมาเลย มาเถอะ เอาเลยเตรียมเลยทนายเตรียมมาเลยฟ้องเลย บอกเนี่ยเตรียมเลยตัดเลยเข้าลงทุกช่องเลยบอกว่าอาจารย์สันติฐานิสโลอยู่ชลบุรีเขาบอกให้ฟ้องเลยใครรู้จักทั่วประเทศแล้วเวลาเนี่ย เขารู้จักหมดทั่วประเทศฟ้องเลยเอาเลย นะ แล้วศึกไปจะรู้ไงโอ้โหจะได้สนุกกว่านี้ จริงจะไปขู่ทำไม ศึกไปนะสนุกกว่านี้ มาทำอย่างนี้ได้เหรอไปเที่ยวจ้วงจาบโจมตีพุทธศาสนาพระพุทธรูปหมิ่นประมาทด้อยค่า เนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยจะฟังไหนได้เปิดฟังเอามา เอาป่ะเนี่ยเปิดฟังเนี่ยเอาเหมือนเดิมนั่นแหละว่าไปเรื่อยหลายคลิป ครูบาอาจารย์ไม่มีแยกแยะพอนั้นพอไปถึงก็ไล่จะจนเนี่ยรีบหนีพี่หนุ่มก็ช่วยไง ลองไปช่วยดูมาเละคามือหนึ่งพักเครื่องเนี่ยไปไม่รอดหรอก เขาทำไว้เนี่ยเก็บไว้นะประมาณ 7-8 คลิปอ่ะไม่มีแยกแยะเลย ตัดต่อไม่รู้โอ้โห พูดโยนความผิดให้คนอื่นเขาไปทั่ว เพราะนั้นคนไหนที่ไปตัดต่อไอเบียร์ระวังนะเดี๋ยวเบียร์มันโยนความผิดให้เราแล้วทำไง โดนคนเดียวเลยนะ คุ้มมา คดีฟาร์มเนี่ยมันไม่คุ้มรายได้ที่ได้รับมาเลยนะจะบอกให้ พูดไปโยนความผิดให้คนก็ตัดต่อโอ้โห เป็นลูกผู้ชายยังไงตัวเองพูดอย่างอาจารย์เนี่ยเอาตัดไปดิใช่ไหม10 วิ 10 วิอ่ะแต่คนมันต้องจากต้นน้ำคือตัวอาจารย์เนี่ยเป็นคนพูด มันจะเป็นไปได้เลยคนไม่ตัดต่ออยู่ตลอด เขาพิสูจน์ได้นี่เรื่องการตัดต่อเนี่ยเขาพิสูจน์ได้ ไม่ใช่พิสูจน์ไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นศาลอะไรเขามีส่งที่ศูนย์ตรวจสอบก็มีโอ้ยมือก็เก่งๆระดับโลกเขารู้ว่าตรงไหนตัดต่อคุณจะเก่งกว่าจากไหน ไม่ต้องกังวลในเรื่องตัดต่อเนี่ยเอาเลยนะ เตรียมเลยเตรียมมาเลยเตรียมมาเลยทนายไหนก็เตรียมมาเลยมาเลย นะเพชรสิทธิ์ตามไปดิอย่าทำแว่นนะใกล้จะทำแว่นนะมันแพงไปดูแล้ว5-6 พันเพชรสืบสกุลนะกราบแล้วกันครับ หลวงลุงครับเอ๊ะหลวงลุงนะ อาสาธุนะสาธุนะภาษาจีนอ่านไม่ออกนะเมื่อกี้มันขึ้นมามันกวนเลยเนี่ยเข้ามาเนี่ย FC เบียร์ FC นี่มัน KFC นี่ KFC เบียร์นี่อันนี้ KFC นี่ KFC เขารู้ทั่วประเทศแล้วนี่ KFC เหนือฝ่า FC บอกให้แล้วบอกเบียร์ท้าทุกเวทีมาเลยตัวตอนเนี้ยแต่โหแสไม่ไปแล้ว ไม่เอา เราตัวต่อตัวด้วยใสๆ มาเลยเรื่องไหนก็ได้ นะเอามา เอาเปล่า ไปท้าเลยตัดคลิปไปลงคลิปตอนเนี้ยนักข่าวจ้องเพียบ ตัดคลิปไปเลย เอาท้าตัวตัวเอามา เบียร์เวทีไหนก็ได้ยกเว้นโหนกระแสไม่ไปแล้ว คนก็เตือนแล้วด้วยนะเนี่ยไม่เชื่อฟังเขาเองเนี่ย นี่ดูดิยั่วโมโหแต่เริ่มต้นเลยนะ ว่าจะไปโมโหแล้วเนี่ยปกติคนไม่ใช่โมโห เป็นคนเมตตานี่อาจารย์สันติเป็นคนเมตตาที่ไปคุยกับเบียร์เนี่ยดูยิ้มแย้มตลอดไม่เห็นนะ คนก็ว่าโหนักเลงนู่นนี่นั่น นักเลงตรงไหนนักเลงก็ต้องมีเรื่องมีราวแล้ว ใช่ไหม